สวัสดีครับ ก็มีหลายๆช่องนะครับที่บ่นเกี่ยวกับ เรื่องของการทำคลิปที่เกี่ยวกับการเกาะกระแสนะครับ ซึ่งในช่วงแรกๆก็ ที่มีข่าวคราวกระแสโด่งดังนะครับก็จะ มีผู้ติดตามเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามหรือว่ายอดวิวก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าสักวันหนึ่งนะครับพอข่าวคราวเหล่านั้นเลี่ยมหายลงไปนะครับ ผู้ชม ของเราก็ลดลงมากมายเลยทีเดียวนะครับก็มีหลายช่องบ่นเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ไม่เพียงแค่ลดลงเท่านั้นนะครับ มีบางช่องถูกปิดสร้างรายได้ด้วยนะครับอันนี้เราต้องระวังในตรงนี้ด้วยนะครับทางที่ดีเราก็ ทำคลิปที่เราถนัดแล้วก็ เป็นที่สนใจ ของเพื่อนๆหรือผู้คนที่จะมารับชมนะครับก็คือทำคลิปที่มีประโยชน์นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นผลดีที่สุดนะครับในตรงนี้นะครับ ซึ่งคลิปเกาะกระแสนั้นนะครับเราไม่รู้ว่าทาง YouTube จะมาจับผิดเราตอนไหนนะครับมีหลายช่องที่บ่นเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการทำคลิปที่เกาะกระแส แล้วก็พอหลังจากนั้นนะครับโดนปิด สร้างรายได้นะครับไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ หาสาเหตุก็ไม่เจอนะครับเพราะว่า จะไปดูที่อีเมลนะครับบางทีก็ไม่มีอีเมลแจ้งมาให้เราทราบนะครับก็เลย ไม่รู้ว่าจะไป ลบคลิปหรือจะไปแก้ไขปัญหาตรงไหนนะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องลำบากนะครับสำหรับช่องที่ โดนปิดสร้างรายได้นะครับซึ่งก็บ่นเข้ามาหลายช่องเหมือนกันนะครับ ที่เป็นคลิปเกี่ยวกับการ เกาะกระแสนะครับซึ่งช่วงแรกๆนะครับทาง YouTube อาจจะ ยังไม่พบนะครับหรือยังหาไม่เจอนะครับแต่พอมาสักวันหนึ่งนะครับที่เราทำลงไป คลิปของเรานั้น ถูกปิดสร้างรายได้นะครับตรงนี้ก็เสียหายมากเลยทีเดียวนะครับต้องกลับไปแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับลบคลิปที่ติดลิขสิทธิ์บ้างอะไรบ้างเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็ ฝากให้เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ไป คิดพิจารณานะครับว่าการทำคลิปที่เกาะกระแสนั้นดีหรือไม่นะครับก็ ดีในช่วงแรกๆนะครับช่วงที่มีกระแสบูมๆนะครับ แต่พอภายหลังนะครับบางช่องถูกปิดสร้างรายได้นะครับก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ออกมาให้ เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่า เราทำคลิปที่เราถนัดที่สุดนะครับและก็มีประโยชน์และก็เพื่อนๆสามารถรับ ต้องการรับชม นะครับก็ถือว่าจะเป็นคลิปที่ดีที่สุดนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังทำคลิปนะครับก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งน้อยใจนะครับสามารถ ทำไปเรื่อยๆนะครับเราทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้อง เครียดกับตรงนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะครับสักวันเราก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมนะครับก็ มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวที่ ได้รับฟังมานะครับจากหลายๆช่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ เกาะกระแสนะครับหรือทำคลิปเกาะกระแสนะครับ ตรงนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับผม